มื้อนี้แขพามาทำบุญเนาะค่ะพาคู่บ้านคู่เมืองของของน้องเก่งเนาะค่ะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะวัดบ้านวัดปากแซงเนาะค่ะ วัดนี้เพิ่นจะอยู่ติดแม่น้ำโขงเนาะค่ะพี่ๆหลังจากที่ร่วมญาติแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะลูกหลาน หลานๆเนาะค่ะพากันมาทำบุญเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนของแขก็พร้อมแล้วเนาะค่ะ เอาบุญมาฝากเด้อค่ะพี่ๆ ปีละเทื่อเนาะค่ะน้องเก่งต้องมาวัดนี้ให้ได้เนาะค่ะถ้าบ่สงกรานต์กับปีใหม่น้องเก่งก็จะมาเนาะค่ะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนำเนาะค่ะ พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นก็ ศรัทธาคือกันเนาะค่ะ ทุกปีจะมีงานประจำปีช่วงเดือนกุมภาเนาะไหว้พระเจ้าใหญ่เนาะค่ะพี่น้องทางนู้นเพิ่นก็ข้ามเรือมาเนาะค่ะเพราะว่าวัดอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเนาะ เดี๋ยวน้องเก่งไหว้พระแล้วน้องเก่งจะออกไปถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดให้เบิ่งนะคะว่า ยืนจากฝั่งนี้ก็จะเห็นพี่น้องฝั่งนั้นเลยเนาะ นี่แหละค่ะ ทำบุญรับปีใหม่ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แขพามา ทำบุญเนาะค่ะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของน้องเก่งเนาะค่ะเนาะวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ หรือว่าหลายๆคนเป็นฮู้กันในนามวัดปากแซงเนาะค่ะ ที่นี่พุทธศาสนิกชนเยอะเนาะค่ะพี่ๆนี่ค่ะ องค์พระเจ้าใหญ่เนาะค่ะ เป็นที่เคารพบูชาของ ประชาชนสองฝั่งโขงเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างนอกวัดเนาะ บริเวณรอบๆวัดเนาะค่ะ นี่ค่ะรอบๆวัดเนาะ เป็นวัดที่ศูนย์รวมจิตใจของคนสองฝั่งโขงบริเวณนี้เนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็จะมี ปล่อยปงปล่อยปลาเนาะ ฝั่งนู้นที่เราเห็นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะค่ะ สปป.ลาวเนาะ มื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะบ่ร้อนบ่หนาวเนาะลมเย็นสบาย พาพี่ๆมาชมบรรยากาศเด้อค่ะ น้องเก่งจะมาวัดนี้ปีละเทื่อเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าได้มาก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อเนาะ เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นคุ้มครอง ปีใหม่นี้ก็ ขอให้พี่ๆทุกคนเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นครีเอเตอร์ก็ขอให้ได้ร้อยล้านวิวทุกคนเนาะ ผู้ใดค้าขายก็ขอให้ร่ำรวย การงานเจริญก้าวหน้าเนาะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดงานก็ได้ได้โบนัสหลายๆเนาะ เดินทางกลับไปทำงานสู้ชีวิตต่ออยู่กรุงเทพ หรือว่าที่ต่างๆทั่วประเทศทั่วโลกเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยและสวัสดิภาพเนาะ ปีใหม่นี้ก็มีแต่คำอวยพรเนาะค่ะ อ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะหลานสาว นี่ก็หลานสาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอให้น้องเก่งเนาะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนตลอดมาเนาะค่ะ ลาพี่ๆไปด้วย บรรยากาศสองฝั่งโขงเนาะค่ะ แต่ว่าบ้านน้องเก่งเอิ้นสองฝั่งของเนาะ น้ำคองเด้อค่ะนี่เอิ้นเนาะบ่ได้เอิ้นน้ำโขงเนาะ ถ้าบ้านน้องเก่งเอิ้นอีหลีเอิ้นน้ำของแม่น้ำของเนาะ แม่น้ำโขงคือเป็นภาษากลางเนาะค่ะ โขงเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้แขอยู่ที่วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อปากแซงเนาะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวน้องเกงจะซูมให้ดูนะคะ จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราคือสปปลาวเนาะค่ะ บรรยากาศพี่น้องสองฝั่งเนาะค่ะพี่ๆลมเย็นสบายมากค่ะ ดูฟ้าสดใสมากเลยเนาะเบิ่งนะคะคุณน่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นวัดที่น้องเก่งบอกเนาะค่ะ คุณค่ะทีมงานวนอัวทัวร์อยู่ทั้งเทิง <laughs> โบกมือให้พร้อม <laughs> วนอัวทัวร์อยู่ข้างบนเนาะค่ะ บนนี้จะเป็นวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะ วัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเขมราฐนาตาลเนาะค่ะโพไซและพี่น้องฝั่งสปปลาวด้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ วัดเป็นอยู่ริมโขงเลยเนาะ สวยงามเนาะค่ะ บรรยากาศเย็นสบายร่มเย็น น้องเก่งก็จะมาที่นี่ปีละครั้งสองครั้งเนาะค่ะ เพราะว่า เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยเนาะค่ะ มานั่งรับลมเย็นๆเนาะ ดูบรรยากาศเนาะ แล้วก็มาทำบุญไหว้พระด้วยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะมาฝากมาฝากพี่ๆทุกคนเนาะค่ะ เดี๋ยวน้องเก่งก็จะกลับไปสู่งานอีกแล้ว เดินทางอีกแล้วเนาะค่ะ สู่ชีวิตอยู่บนถนนมิตรภาพเนาะ เก็บบรรยากาศดีๆ ความประทับใจบ้านเฮามาฝากเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอน้องเก่งเด้อค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ลาไปด้วยบรรยากาศสองฝั่งโขงเนาะค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ
ว่าจากก็พี่ไว้ปลาให้